Merry Christmas สวัสดีวันคริสต์มาสวันที่ 25 ธันวาคม พศ 2567 นะคะ หรือคริสตศักราช 2024 นะคะ วันนี้ก็เป็นวันคริสต์มาสนะคะ เราก็ไม่มีคำอวยพรที่จะมอบให้มากมายนะคะ ก็นอกจากขอให้ทุกท่านนะคะ มีความสุขในวันคริสต์มาสนะคะ เด็กๆเนาะก็แขวนถุงเท้ารอรับของขวัญจากซานต้าด้วยนะคะ แต่ว่าพวกเราเนี่ยต้องเป็นเด็กดีกันด้วยนะคะซานต้าถึงจะมาให้ของขวัญพวกเราเนาะ วันนี้ก็อีกเช่นเคยนะคะ เราก็มีสาระน่ารู้มาฝากทุกคนกันนะคะ ก็ไม่มีอะไรมากหรอกนะคะ ช่องเราอ่ะก็มีเพลงมีอะไรหลายๆอย่าง แต่ว่าที่จะลงทุกวันเนี่ยไม่สิ ไม่ทุกวันสิ เวลามีสาระน่ารู้ให้ลงเนี่ยค่ะ ก็จะลงเป็นสาระน่ารู้นะคะ ก็มาฟังกันได้เลยค่ะ แต่จะเป็นสาระน่ารู้เกี่ยวกับอะไรนั้น ก็มารอดูกันนะคะ สาระน่ารู้ดีๆ มีประโยชน์
ดนตรีเบื้องและจินตนาเพียโจเริ่มต้นวันใหม่ด้วยความรู้ใหม่ สาระน่ารู้ที่คอยช่วยเราเรียนรู้ทุกวันไม่หยุดยั้งเพื่อชีวิตที่ดีขึ้นสาระน่ารู้ประจำวัน ช่วยเราเติบโตไม่หยุดยั้งเรียนรู้ทุกวันด้วยใจเปิดกว้าง สาระน่ารู้ประจำวัน เรียนรู้เกี่ยวกับโรคเบาหวานและวิธีการป้องกัน เรียนรู้เกี่ยวกับพืชสมุนไพรและคุณสมบัติที่มี สาระน่ารู้ประจำวัน ช่วยเราเติบโตไม่หยุดยั้งเรียนรู้ทุกวันด้วยใจเปิดกว้าง สาระน่ารู้ประจำวัน เรียนรู้เกี่ยวกับวิทยาศาสตร์ และเทคโนโลยีที่ทันสมัย เรียนรู้เกี่ยวกับประวัติศาสตร์และวัฒนธรรมที่มีค่า สาระน่ารู้ประจำวัน ช่วยเราเติบโตไม่หยุดยั้งเรียนรู้ทุกวัน ด้วยใจเปิดกว้าง สาระน่ารู้ประจำวัน เรียนรู้ทุกวันด้วยใจเปิดกว้าง สาระน่ารู้ประจำวัน ช่วยเราเติบโตไม่หยุดยั้งสู่อนาคตที่ดีขึ้น
เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับสาระน่ารู้ที่หนูได้นำมาลงให้กับทุกคนได้ฟัง รับรองว่าสาระน่ารู้ที่หนูเอามาลงให้มีประโยชน์ทุกคลิปแน่นอนค่ะ แต่สำหรับสาระน่ารู้ที่หนูจะมาลงให้เนี่ยหนูเอามาลงให้มันเป็นเพลงนะคะ หนูเอามาให้ ซูโน่แต่งให้ ไม่ใช่แต่งสิ เอามาให้ซูโน่ทำเป็นเพลง หนูเอามาจาก เขาเรียกว่า มีเพื่อนส่งเป็นข้อความมาให้แล้วหนูก็มาให้ซูโน่แต่งเป็นเพลงให้ เป็นไงคะสำหรับสาระน่ารู้วันนี้ รับรองค่ะว่ามีทุกวันแน่นอนค่ะ สำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะคะ แล้วเจอกันใหม่พรุ่งนี้กับสาระน่ารู้ไม่ใช่สิ เกร็ดความรู้ดีๆมีประโยชน์นะคะ สวัสดีค่ะ